Welcome back channel name Mvp Auto Upgrade วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถกระบะที่กำลังได้รับความนิยมสูงมากในตลาดอเมริกา และยังเป็นหนึ่งในรถที่แฟนๆทั่วโลกจับตามองมากที่สุด นั่นคือ Toyota Tacoma รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ ทั้งดีไซน์ภายนอก ภายใน เทคโนโลยีใหม่ และสมรรถนะที่แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมแบบรู้สึกได้ชัดเจน ซึ่งในคลิปนี้เราจะพาไปดูครบทุกด้าน ตั้งแต่การออกแบบ การขับเคลื่อน ออฟโรด ภายในห้องโดยสาร และราคาคร่าวๆที่แฟนๆ รถกระบะควรรู้ก่อนตัดสินใจซื้อ Toyota Tacoma ใหม่ในรุ่นปี สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบให้มีลุคดุดันขึ้นกว่าเดิมอย่างชัดเจน กระจังหน้าขนาดใหญ่ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Tacoma ถูกปรับให้ดูโฉบเฉี่ยวขึ้น ไฟหน้าแบบใหม่ที่บางเฉียบและเพิ่มความสปอร์ตทำให้หน้ารถดูกว้างและมั่นคงกว่าเดิม ตัวรถถูกยกสูงขึ้นเพื่อรองรับสายลุยโดยเฉพาะ ทำให้มุมปะทะหน้าและหลังดีขึ้นสำหรับการขับขี่ออฟโรด ส่วนซุ้มล้อก็ปั้นทรงใหม่ให้ดูคม มีมัดกล้ามชัดเจนมากขึ้น เหมาะกับคนที่ชอบรถสไตล์บึกบึนฝากระโปรงหน้ามีเส้นคมเพิ่มความดุดัน รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เช่น ไฟ daylight ลายใหม่ ดูแพงและทันสมัยขึ้นอย่างชัดเจน ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่ดูแข็งแรงกว่าเดิม รุ่นใหม่ยังใช้เฟรมใหม่ที่น้ำหนักเบาลงแต่แข็งแรงขึ้น มีการปรับจูนช่วงล่างใหม่เพื่อช่วยให้การขับแบบลุยทำได้ดีขึ้นโดยไม่เสียความนุ่มนวลเวลาใช้งานบนถนนปกติด้านท้ายรถ Tacoma สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ใช้ไฟท้ายดีไซน์ใหม่ที่คมขึ้น Tailgate แบบใหม่ที่เบา เปิดปิดง่ายขึ้น และยังสามารถสั่งให้เปิดลงแบบนุ่มนวลได้ในบางรุ่น ไฟเบรกและไฟท้าย แอล อี ดี แบบเต็มรูปแบบช่วยให้ดูทันสมัยมากขึ้น ฝากระบะถูกออกแบบให้รองรับการบรรทุกของได้ดีกว่าเดิม แต่น้ำหนักไม่เพิ่มขึ้น ทำให้ช่วยประหยัดเชื้อเพลิงไปในตัวด้านสมรรถนะ Toyota Tacoma ใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ถือว่าเป็นจุดที่เปลี่ยนแปลงเยอะมาก เพราะมาพร้อมเครื่องยนต์ใหม่แบบเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตร ที่ให้แรงม้ามากขึ้น และยังมีเวอร์ชัน Hybrid หนึ่ง Force Max ที่แรงที่สุดในตระกูล Tacoma ให้แรงม้าสูงสุดกว่า สามร้อยยี่สิบ แรงม้า พร้อมแรงบิดที่มากกว่าเดิมแบบรู้สึกได้ชัดเจน เครื่องยนต์ใหม่นี้ทั้งแรงขึ้น ประหยัดขึ้น และตอบสนองดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะเวลาเร่งแซงหรือขึ้นทางชันระบบขับเคลื่อน สี่คูณสี่ ก็ได้รับการอัปเกรดให้ฉลาดขึ้น เช่น ระบบ Crawl Control เวอร์ชันใหม่ที่ช่วยขับลงเขาหรือขึ้นเนินแบบช้าๆ โดยไม่ต้องเหยียบเบรกเอง ระบบโหมดหนึ่ง Terrain Select ที่เลือกโหมดพื้นผิวต่างๆ ได้ เช่น ทราย โคลน หิน ทำให้การลุยง่ายขึ้นอีกมาก รุ่น True Pro ยังได้ช่วงล่าง Fox ที่ช่วยซับแรงกระแทกเวลาออฟโรดได้ดีระดับรถแข่งค่ายลุยโดยตรงภายใน Toyota Tacoma ใหม่เป็นอีกจุดที่แฟนๆ ชื่นชมเยอะ เพราะดีไซน์ภายในถูกเปลี่ยนใหม่หมดให้ดูทันสมัยแบบรถเซิร์ฟขนาดใหญ่ หน้าจอกลางขนาดใหญ่ถึง สิบสี่ นิ้วในรุ่นท็อป รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย มาตรวัดเป็นจอเต็มรูปแบบที่แสดงข้อมูลออฟโรดแบบละเอียด เช่น มุมรถ ระดับเอียง และการทำงานของระบบขับเคลื่อนเบื้องหลัง พวงมาลัยทรงใหม่ จับถนัดมือ วัสดุภายในดูดีขึ้นมาก เบาะนั่งแบบใหม่รองรับสรีระได้ดี โดยเฉพาะรุ่นทรุที่ให้เบาะแบบสปอร์ตพร้อมวัสดุที่ทนต่อการเลอะ จอด้านหน้ามีระบบเสียง เจ บี แอล ที่ปรับจูนมาเฉพาะ ทำให้เสียงชัดใสกว่ารุ่นก่อนมากพื้นที่ด้านหลังนั่งได้สบายขึ้นเพราะโครงสร้างใหม่ทำให้มีพื้นที่ขามากกว่าเดิม ภายในยังมีช่อง ยู เอส บี-C หลายจุด ช่องเก็บของเยอะขึ้น รวมถึงพื้นที่ใต้เบาะแบบใหม่ โดยรวมแล้วภายใน Tacoma รุ่น สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า เหมือนรถเซิร์ฟมากกว่ารถกระบะ และถือว่าเป็นจุดที่ทำให้หลายคนสนใจรุ่นนี้มากขึ้นสำหรับราคา Toyota Tacoma สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ในตลาดอเมริกาเริ่มต้นประมาณ สามสิบสองพัน ดอลลาร์ และสามารถขึ้นไปถึงประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์หรือมากกว่านั้นในรุ่น Truck Pro หรือรุ่น Hybrid หนึ่ง Force Massive ราคาจะต่างกันตามอุปกรณ์ ช่วงล่าง ระบบออฟโรด และเทคโนโลยีที่ใส่มาในแต่ละรุ่น ส่วนราคานอกตลาดอเมริกาจะต่างไปตามภาษีและค่าขนส่งของแต่ละประเทศ แต่โดยรวมถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ให้มา ทั้งคุณภาพ ความทนทาน และสมรรถนะสไตล์ Toyota ถ้าคุณเป็นคนที่มองหารถกระบะลุยที่ขับในเมืองได้ดี ออฟโรดได้สุด และต้องการเทคโนโลยีภายในแบบทันสมัย Tacoma สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามอย่างเด็ดขาด เพราะรุ่นใหม่นี้ครบทั้งความเท่ ลุคดุดัน สมรรถนะที่พัฒนาแบบก้าวกระโดด และความทนทานระดับตำนานของ Toyota ที่ยังคงไว้เหมือนเดิม